แต่หัวคำ เราก็พูดก็มวนตายแล้วแต่เที่ยงคืน อย่างหกนั่นคือสิสอนเนี่ยเฮาประเภทนี้พ่อแม่เฒ่าแก่สอนไว้แล้วคือสิลูกกูสู่อัน อย่างเจ็ดนั่นคือดังอีตาพาม จากแรงง่ายออกมาย่ำเสาเนี่ยว่าหัวเฒ่า น้ำตายตั้งแต่เก่าเฮ็ดอีหยัง อย่างแปดนั้น บัดจะเอาไปแล้วหาหมองมันสิได้โหลด มุนมั่งสิมีมากของประเทศแต่ให้คือสิได้อันเฮียนพอเขาอีน้องอีนางน้อยที่ซื้อไปหลายหรอกเกียดหรือล่อ มุนมั่งก็มีมาสองสามปีบักเท่าๆนี่สิมอยบักทองใหญ่ๆมันสิมอยตายจอยแต่ตั้งแต่นาน รูปและร่างมันบ่แก่ปันใด บัดพี่ไส้ตายไปห่างอีนางว่าท่านเท่า อีบอซ่อหูจักตั้งแต่หาผัวซ้อน ตาซ้อนน้ำในบักใดมันจะมีเมียมันตายมันเกี่ยวท้องเอาหยองไป หูจักเอาเมียซ้อนได้นอนน้ำขึ้นละหกเจ็ดค่อยเอาหกเจ็ดคน รูปร่างยังดีอยู่อยากได้แต่ผู้เฒ่าๆเอาแล้วจังมันตาย ให้มึงฟังโลดฟังความไม่ยิ่งนะมึงว่าอย่าขาเขินดินบักข้าง มีหีติดตัวเหมือนมีรถทัวร์แปดคัน มันบ่เป็นแต่เฮามันเป็นตะปูเฮามาผุดตะปูแค่เพื่อแล้วลา เดี๋ยวนี้ขันทุกมือนี้ทุกมือนี้มาสร้างมักผัวเขา มือนี้มาสร้างมักผัวเขาคิดอยากเอาผัวคนผัวคนนายจะมันเป็นบ้าโอ้ยเสือเอ้ยเสือเอ้ยเสือเอ้ยจะมีเมียแล้วมาลำมวนบ่มีเมียแล้วมายืนลำมวนบ่แต่เป็นเบาจอแต่สิบเจ็ดสิบแปดพุ่นคือบักอาสิผู้งามคือดาพี ดาพีคือบ่มีผู้ตองผู้ตองจะส่วนตนตุ่ส่งขี้โกพวกงามหลุดแพงงามสมนาขาแขนจีบกายางามตอบชอบหลายเด้หลายเด้ชอบหลายเด้ชอบในที่พี่นี่อีบุญสวงมักคนพันละว่าบาปหรือล้นที่ใดมักผัวเขา ผัวเขาตายไปตกหน้าโลกจุ่มจุ่มลงผืนจุ่มจุ่มลงแสดงว่าบ่เป็นทากูใบบ่เลือกกูหาทางออก ลงผืนกันหน้าโลกหมออเวจีแปดหน่วยหน้า โลกหมออเวจีแปดหน่วยเพิ่นว่าซอแตกแล้วไฟไหม้จีเผาก่อนเสาข้างมันหักแตกเพพังก่อนเสาข้างมันหักแตกเพพังน้ำหมอยังไฟเผาลวกลมดำปื้อดำปื้อ ดำปื้อฟื้นข้างหอเบิดไปไฟกันโอ้ยเสือเมื่อยแห้งสมเล็กมันกระตาย สมเล็กขันมันกระตายหมาบักไล่กะเท่าไปตายแล้วสู่แนวอุ่นเสือเมื่อยหมอนรกกระแตกแล้วแตกแล้วก็งิ้วคนลงพลับย่อมพี่บ้าเมื่อหนักมันหลักหนีไปจอยไปจอยขันแหลมเล่าเสียงสดินกินเปบานผู้เจ้าอยายานเด้อแล้วบาปกรรมคุณเสวยมักอีใดก็ให้ลำหัวมันบ่มานำโอ้ยนอนเนียมเนียมก็เนียมมักบักใดก็ให้ลำเมียมันบ่มานำที่เป็นอียังกับยาหาลำเด้แล้วเป็นกรรมแล้วเมียเห็นบาปแน่ขันบาปแท้ๆขันเมียพอต่อยต่ำคุณเสวยขันเมียบ่มาพอ มาพอมันสิบาปยังนอฝากกับกับบุญสวงบุญสวงเมียจะมีบ่แล้วเด้อใส่ซอยกันเมื่อยบ่แล้วเมื่อยจนตากะยังตายกะดังตากะดังเมียบ่ซอยใส่เลยป้าให้ใส่ทนถูกนางคือหิวลาเจ้ากับป้าสาเป็นยังเมียเจ้าเมียเจ้าป้าอีเท่าเท่าอีนมยันยันอีทองน้อยใหญ่ใหญ่อีหีน้อยน้อยป้าสาพีป้ามันเป็นแม่ห้างแม่ห้างมาเล่นมวนลอยนวลลอยนวลสิว่ามีผู้ใดกวดมาเทือเมื่อถึงบ้านรับเมื่อแล้วมันสิข้านขึ้นขี่เมื่อแล้วมันสิข้านขึ้นขี่มันไข่เมียแต่สีรับบ่ได้ดังฉัน สี สี สีหน้านวลแขนนวลลงก่อน
แม่ใหญ่ข่อยขอร้องเจ้าเด้อ ยามล่ำเศร้าเยอะจะไปตัวผีเจ้าของได้เป็นหนิวดิ